สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนำสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับงานประปานะครับไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมบำรุงนะครับงานติดตั้งหรืองานดัดแปลงต่างๆนะครับสำหรับผู้มีใจรักใน งานซ่อมแซม DIY นะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็จะมาต่อเนื่องกับ คลิปที่แล้วนะครับที่เพื่อนๆได้รับชมไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งสะดืออ่างนะครับเดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็จะมาทำการติดตั้งท่อน้ำทิ้งนะครับเวลาเราต่อจากสะดืออ่างไปแล้ว ก็จะต่อท่อยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็จะนำอุปกรณ์นะครับและ วิธีการติดตั้งนะครับมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ หรือไม่ก็กดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับก็จะเด้งมาให้เพื่อนๆรับชมก่อนใครเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งท่อน้ำทิ้งก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็เป็นน้ำยาประสานท่อนะครับหรือที่เราเรียกกันโดยทั่วๆไปก็คือกาวทาท่อนะครับก็ใช้ไม่เยอะครับใช้นิดเดียวเพราะว่าเราต่อแค่จุด2จุดเท่านั้นแหละครับ แล้วก็นี้เป็นเทปพันเกลียวนะครับก็ที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆไปนี่แหละครับ หาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้องอนะครับลักษณะข้องอ90องศานะครับ ขนาด1นิ้ว2หุ่นนะครับ ก็ถ้าเขียนที่ท่อก็จะเป็น1เศษ1ส่วน4นะครับเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับตัวเลขจะเขียนไว้แบบนั้นนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น ข้อต่อตรงเกลียวในนะครับขนาด1นิ้ว2หุ่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจ้าสะดืออ่างที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับก็เกลียวนะครับก็จะอยู่ที่ขนาด1นิ้ว2หุ่นนะครับเวลาเพื่อนๆไปซื้อก็ ซื้อขนาดนี้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นซิลิโคนนะครับซิลิโคนนี่เพื่อนๆใช้แบบ ขุ่นแบบใสก็ได้นะครับเพราะเวลาเราอุดเวลาเราบรรจบกับ ท่อที่มีอยู่เดิมนะครับก็จะใช้ซิลิโคนตัวนี้นะครับอย่าไม่ให้น้ำไหลตีย้อนกลับมานะครับแล้วก็อันนี้เป็นเลื่อยครับเป็นเลื่อยตัดเหล็กนะครับก็ใช้สำหรับ ตัดท่อ PVC ทั่วไปนะครับ แล้วก็ เศษท่อ PVC ครับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆไม่มีเศษท่อนะครับมี ประมาณ1ใน3ท่อนนะครับก็ใช้ไปบ้างแล้วนะครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเป็นยี่ห้อนะครับแล้วก็1เศษ1ส่วน4นิ้วนะครับก็คือ1นิ้ว2หุ่นนะครับที่เราเรียกกันชาวบ้านเรียกกันทั่วไปนะครับเป็น PVC ไซส์ 8.5 นะครับหรือเพื่อนๆจะใช้แบบบางก็ได้นะครับพอดีช่างประปาฉบับบ้านๆมีแบบนี้นะครับก็เลยต้องใช้แบบนี้นะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ในการติดตั้งก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็จะพาเพื่อนๆไปทำการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับท่อน้ำทิ้งนะครับสำหรับเจ้าสะดืออ่างนะครับก็จะทิ้งลงท่อตัวนู้นเลยนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราใส่เจ้าสะดืออ่างที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับนี่นะครับก็ บิดให้แน่นนะครับ อันนี้ก็แน่นเรียบร้อยแล้วนะครับช่างประปาจะบอกบ้านๆบิดแน่นแล้วนะครับแต่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเทปพันเกลียวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะเอาเทปพันเกลียวนะครับพันตัวนี้ นะครับพันไม่ต้องมากนะครับพันแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำข้อต่อตรงเกลียวในใส่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆพันเทปสักครู่นะครับนี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็นำเทปพันเกลียวนะครับพันเกลียวบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็พันไปพอประมาณนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำเจ้า นี่นะครับ ต่อตรงเกลียวในขนาด1 นิ้ว 2 หุ่นนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับก็หมุนขันเกลียวเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ เอาละครับหลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ไขเกลียวตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้มือบิดนะครับมือบิดพอนะครับบิดเข้าไปเพราะว่าเกลียวตัวนี้นะครับมันจะยาวลงมาประมาณนี้เลยนะครับ เวลาเราปล่อยน้ำลงมานะครับโอกาสที่มันจะหวนกลับขึ้นไปนี่ก็ค่อนข้างยากนะครับนอกจากท่อตัวนี้จะตันนะครับ ก็เพื่อนๆบิดเข้าไปแค่พอแน่นพอนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ข้องอตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็กะวัดระยะดูเลยนะครับว่า เทียบดูนะครับว่าเวลาเราสวมเข้าไปตรงจุด ท่อน้ำทิ้งนี่แล้วนะครับ เนี่ยครับมันจะยืดตรงออกมานะครับแล้วก็ระยะจากจุดนี้นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเอาให้ชนขนาดนี้นะครับให้เข้าไปสักประมาณนี้ก็พอนะครับ เพราะว่าเวลาเราขยับจะได้ขยับ สูงต่ำได้นะครับ นี่นะครับกระทากแล้วก็เพื่อนๆเอาไม้บรรทัดวัดเลยนะครับ ว่ายาวเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวเราไปตัดท่อก่อนครับ เอาละครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ไปตัดมาแล้วนะครับท่อนหนึ่งนะครับสำหรับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับเวลาวัดนะครับก็ หน้างานนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็จะวัด ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะเวลาเราเสียบมันจะได้ขึ้นลงได้นะครับก็ไม่ต้องเอาสุดขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปเทียบกับตัวข้องอดูนะครับแล้วก็นำไม้บรรทัดมาวัดดูนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็จะเอาเจ้าตัวนี้นะครับ ที่จะทากาวนะครับแล้วก็จะต่อเข้าไปกับตัวนี้ ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมาลองเทียบกับตัวนี้ใหม่ดูนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆไปทากาวสักครู่นึงนะครับเพื่อนๆตอนนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ทากาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับทาท่อนแรกไปก่อนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองเทียบดูนะครับว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ เทียบแบบนี้ก็ได้ครับ นี่นะครับพอเราเทียบกับรูนี้นะครับรูน้ำทิ้ง ก็จะได้สูงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับประมาณครึ่งนึงครึ่งกว่าๆก็ได้ครับไม่ต้องยัดจนสุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ ทำการเทียบแบบนี้นะครับ แล้วก็หาระยะนี่ครับเดี๋ยวเราจะลองสวมเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ลองหาระยะท่อนะครับว่า แนวนี้นะครับความยาวอยู่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ลองเทียบ ยัดเข้าไปก่อนนะครับยังไม่ต้องทากาวนะครับให้ระยะมันได้นะครับแล้วก็ลองวัดดูว่า จาก นี่ครับจากประมาณท่อประมาณนี้นะครับแล้วก็เข้าไปชนด้านในนี้ยาวประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปตัดท่อกันครับ เอาละครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็เลื่อยมาอีกหนึ่งท่อนแล้วนะครับก็เป็นท่อนที่สำหรับสวมเข้าไปนี้เลยนะครับ ตามที่เราวัดไว้นะครับก็ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ได้ประมาณ10 เซนนะครับ จากแนวที่เราวัดไว้ก่อนหน้านี้ลงมานะครับแล้วก็งอนะครับ ก็จะไปชนอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็จะทากาวนะครับแล้วก็จะสวมเข้าไปตรงตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปทากาวก่อนครับเอาละครับเพื่อนๆหลังจากช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับทากาวเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็จะทำทากาวบริเวณนี้นะครับแล้วก็จะเอาท่อนนี้นะครับทากาวแล้วก็จะสวมเข้าไปเลยนะครับ กรณีอ่างล้างหน้านะครับมันสามารถยกได้นะครับเพราะว่าอ่างล้างหน้านี่จะเป็นลักษณะการติดตั้งด้านล่างนะด้านหลังนี่นะครับจะเป็นการแขวนไว้นะครับเพื่อนๆสามารถยกและขยับขึ้นลงได้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะทำการติดตั้งแล้วนะครับ เอาละครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ได้ทากาวบริเวณนี้นะครับแล้วก็สวมไปเรียบร้อยนะครับตัวอ่างล้างหน้านี่สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะการแขวนนะครับก็จะติดตั้งง่ายครับ พอเราทำแล้วนะครับก็สอดตัวนี้เข้าไปให้สุดเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันก็จะมีร่องอยู่รอบๆนะครับ แล้วก็ให้เราเอา เจ้าซิลิโคนนี่นะครับ ย้ายแนวข้างในนี้นะครับอย่าอุดรูนี่นะครับกันน้ำย้อนกลับครับเดี๋ยวช่างประปาจะบอกบ้านๆจะยาซิลิโคนสักครู่ครับ เอาละครับเพื่อนๆก็เกิดปัญหานิดนึงครับพอดีช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับเก็บเจ้าซิลิโคนนี้ไว้นานจัดเลยนะครับก็คือจะเอามายาบริเวณด้านนี้นะครับ ปรากฏว่าดันออกมานะครับมันแข็งหมดแล้วครับใช้ไม่ได้เลย ก็เลยแก้ปัญหานะครับโดยการใช้ นี่นะครับเพื่อนๆหาได้โดยง่ายเลยนะครับดินน้ำมันครับ ก็ช่างประปาฉบับบ้านๆก็เลยใช้ดินน้ำมันแทนนะครับอุดนะครับนี่เห็นรอยอุดเลยนะครับก็อุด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 ยัดเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดในอนาคตมันมีปัญหารั่วอะไรเงี้ยเราก็มีซิลิโคนก็ค่อยมาอุด ใช้ไปก่อนนะครับวันนี้ก็แก้ปัญหาหน้างานไปก่อนนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันครับเพราะว่าเจ้าดินน้ำมันเวลาอุดนะครับก็อยู่ได้นานนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ครับต่อจากเจ้าสะดืออ่างเลยนะครับ ก็ต่อมาโค้งแบบนี้ใช้ข้องอ1ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ก็ต่อตรงเกลียวในแล้วก็เศษท่อนี้นะครับ นี่ประมาณ18เซนนะครับ แล้วอันนี้ประมาณ10เซนนะครับ ก็จะแหย่เข้าไปในนู้นประมาณ3เซนนะครับ เอาไปด้านใน3เซน ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่คุณลักษณะของแต่ละพื้นที่นะครับ ในการติดตั้งนะครับ ส่วนเจ้าตัวอ่างนี้นะครับ เวลาติดตั้งจะไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันจะมีนี่นะครับ จุดยึดมันสามารถยกขึ้นลงได้นะครับ ยกขึ้นลงได้ เวลาเราต่อตัวนี้นะครับ แล้วก็ดันตัวนี้มันจะดันเข้าไปง่ายนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยงาม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในการเปิดน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลเลยนะครับ จะไม่มีย้อนลงมาเลยนะครับ แล้วก็จะไม่มีหยดเลยนะครับนี่ครับ ก็จะลงมาแล้วจะไหลไปทางท่อระบายน้ำนะครับ ออกท่อระบายน้ำนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลยครับสำหรับงานติดตั้ง นี่นะครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ หรือไม่ก็กดติดตามที่มุมจอด้านล่างนะครับ ก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับ ก็จะเด้งมาให้เพื่อนๆรับชมเลยนะครับ เนี่ยครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ต้องลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆมีคลิปเกี่ยวกับ การซ่อมบำรุงหรือการติดตั้งหรือการ ทำอุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับงานประปานะครับ ก็จะนำมาให้เพื่อนๆรับชมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ